ตอนนี้นะครับคิงคองกับ Batman กำลังคุมงานก่อสร้างกันอยู่นะครับโอ้โหจริงจังมากเลยงานก็
ไสไสไสเรือนข้อยฮอดไสแล้ว ข้อยจ้างซุมเจ้ามาเฮ็ดนี่ ซุมเจ้าเฮ็ดฮอดไสแล้ว เบิ่งกันนะ ไปเบิ่งกันนะ ไปเบิ่งซุมเจ้าเฮ็ดกันนะ มันอยู่ไสแล้ว ฮอดไสแล้วเรือนข้อยหั้นนะ โอ้ย พอแต่พึ่งขุดดินหนึ่ง
ตอนนี้เราดัมทรายลงเลยนะครับ เพื่อจะสร้างปราสาทเจดีย์นั่นเองนี่ เป็นยังไงโหเริ่มใหญ่แล้ว นี่นะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ นี่ค่อยๆขนไปลงน้ำล้างรถเลยนะครับเนี่ย โอ้ไปลงไปเลย ตื่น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 โอ้โหลอยน้ำแล้วเดี๋ยวเราขับขึ้นมานี่ ปูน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 โอ้โหตอนนี้เราสะอาดแล้วโอ้โหเดี๋ยวพักมาแล้วตุ๊ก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 ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนกองทรายอยู่ไหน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  มาดูหน่อยไหน
มาแล้วมาแล้วขนทรายมาเสิร์ฟแล้วโอ้โหตกโอ้โหเจ็บจังเลยเนี่ย ขนทรายไปสร้างบ้านดีกว่าโอ๊ยไม่เอาเปลี่ยนใจ ไอ้ทิ้งละ ไม่ทำละคงไม่ทำละบ้านบ้านเนาะโอ้ เจ็บจังไปล้างตัวดีกว่า อุ้ยน้ำเย็นสบายจังเลยโอ้โหน้ำก็ใส เออสบายอุลาจังเลยโอ้ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่